สวัสดีทุกท่าน บรรยากาศเหมือนฝนจะตก บรรยากาศเหมือนฝนจะตก เฮาบัดเฮ็ดงานเชื่อมกลางแจ้งพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เอา ลุย นะครับ ภาวนาขอให้ฝนอย่าตกนะครับ ถ้าฝนตกมานี่จบเลยเด้อ เฮาเฮ็ดงานบ่ได้ ไปเอาอุปกรณ์เอาของเรามา เดี๋ยวบ้านหลังนี้เราจะโชว์ของแล้วท่าน อ่า เราจะโชว์อุปกรณ์ที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ล่าสุดเลยพี่น้องเอ้ย เรามีของดี จับชน อืม นั่นแหละ อืม แปด สอง นะ โอเค เสียงฟ้าร้องบ่ โอ้ อ่ะ เดี๋ยวจะโชว์ก่อน ท่าน ถึงเวลาโชว์ของแล้ว นี่ อันนี้สิ่งที่ผู้ใหญ่ใจดีล่าสุดส่งมานะครับ ซึ่งอันนี้ตัวตัวนี้เป็นช่วยเป็นอุปกรณ์สำหรับช่วยหยิบจับของหรือว่าช่วยหนีบของนะครับ เออจริงๆแม่เหล็กของเราก็มีแต่ว่าแม่เหล็กเนี่ยมันจะตูดลงเนาะแม่เหล็กเนี่ยสำหรับงานงานเบาอ่าแล้วก็จับฉากส่วนตัวนี้เนี่ยเอาไว้งานหนักนะท่านเอาไว้งานแบกรับรับน้ำหนักเออมาเดี๋ยวเราจะไม่ต้องให้แบบคนมาช่วยจับนะ เราก็สามารถแบบอันนี้ได้เลยนี่แบบนี้ได้เลยไม่ต้องหาคนช่วยจับโอ้ฝนนี่ชัวร์หรือเปล่าฝนนี่โอเคทีนี้เวลาเราจะเชื่อมเหล็กเราก็แค่เอาเหล็กไปวางไว้นี่แค่นี้ทุกท่านนี่อยู่แล้วนี่เออเราก็สามารถแบบเชื่อมเหล็กได้สบายใจหายห่วงนี่เป็นไงทุกท่านอุปกรณ์ชิ้นนี้ดีมากเลยขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะครับทีนี้เวลาเราจะเชื่อมเหล็กมันก็จะง่ายแบบนี้นะโอ้มาทำบ้านหลังนี้ดีหน่อยทุกท่านไฟแรงดีเออเออไฟแบบนี้ก็โอเคอยู่นี่ทำบ้านทำอะไรนี่บ้านยายไรเนี่ยโอ้ยไฟไม่พอพี่น้องเอ้ยไฟมันต่อไกลต่อไกลแล้วไฟมันไม่พออืมไม่เป็นไรได้อยู่ ทีนี้เราพอเราหนีบงานเสร็จแล้วเราก็เอาออกได้เลย อ่า เราก็ไม่ต้องการใครมาช่วยจับ ถือว่าดีมากเลยนะอุปกรณ์ชิ้นนี้ อุปกรณ์ชิ้นนี้ดีมากเลยทุกท่านนี่ อ่า เสร็จแล้วเราก็เอาออก อืม อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาวัด เริ่มมีเด็ดทำลำแล้ว เหมือนเดิมทุกท่าน อุปกรณ์ช่วยจับ อืม เหมือนเดิม ฝั่งนี้ก็ช่วยจับ โอ้ดีมากเลยนะ อุปกรณ์ชิ้นนี้นี่ ไม่งั้นต้องยืนขาแข็งมาช่วยจับนะนี่ อ่า โอเค ดีมากเลยทุกท่านชอบมากเลยอุปกรณ์ช่วยจับนี่ เออ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะฮะได้ใช้แบบ ประโยชน์สุดๆนะพี่น้องเอ้ย ประโยชน์แบบ สุดยอดเลย เออได้ประโยชน์สุดๆตัวนี้ เอา โอเคฝากไว้ที่นี่ท่านดีครับ